สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะมาแรนดอมเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตรงกับคุณไหม ใช่ของคุณไหมนะคะ มาดูกันนะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ เป็นอย่างไรคะ ในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้มีการ ออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ 6 ดาบคืออะไรนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะคะ พลังงานของคุณเหมือนเรา ออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่า มันยากมันลำบากนะคะ เรากลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ หนึ่งไหมเราอาจจะเคยให้โอกาสคนคนนั้น แล้วนะคะ เพื่อให้เขาได้ ทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น เกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะคะ ในเวลานี้เหมือนคุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ โฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงนะคะ ในเวลานี้คุณและเขาอาจจะไม่ได้คุยกันเนาะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย 10ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณกลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมาเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ มีความสุขกับชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ หนึ่งถ้วยคุณเป็นคนที่รักใครก็จริงใจนะคะ จริงใจกับทุกคนเลยนะ ตัดจบกันมาแบบว่า คือไม่ได้คุยกันแบบกระทันหันหรือเปล่า เหมือนคุณออกมาจาก ความสัมพันธ์แบบฉับพลันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้นะคะ ตอนแรกก็ดีๆ มีความสุขดีนะคะ หลังๆมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตัวคุณเองกลับมาโฟกัสในเรื่องการงานการเงินนะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเวลานี้คุณนิ่งแล้วนะ คุณนิ่งแล้วก็ กลับมารักตัวเองแบบ 100% นะคะ ขึ้นไพ่ The Empress นะ ก็มองว่า ในเวลานี้นะคะ ในเวลานี้คุณยังรักเขาแหละ คุณยังรู้สึกถึงเขาแหละ แต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่โฟกัสที่เขาแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะ มาอยู่กับตัวเองดีกว่า เดินหน้าต่อดีกว่า ทำงานดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตัวเราอะก็ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะนะ กลับมารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เราอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราอะ ด้วยความที่เราเป็นไพ่ The Empress นะคะ นะ ประมาณนี้นะ พลังงานของคุณในเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างในเวลานี้ ขอเช็คพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่คุณนึกถึง โอ้ เขาก็รู้สึกว่าคุณ ไปจากเขาแล้วจริงๆหรอนะคะ ในเวลาที่คุณ ถอดใจห่างหายจากเขาไป หรือคุณมีปัญหากันก็ได้นะ พลังงานของไพ่5ดาบนะ ทะเลาะกันก็ได้ ไม่เข้าใจกัน ใช้อารมณ์นะคะ เนี่ย อารมณ์ร้อนนะ ไม่ยอมกันนะคะ ขึ้นไพ่8ดาบนะ ตัวเขาเองก็ มีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ กับการหายไปของคุณ กับการที่คุณและเขา มีประเด็นกันนะคะ เนี่ยเขานิ่งก็จริง แต่ว่าตัวเขาเองน่ะยังมีความรู้สึกถึงคุณนะคะ แล้วก็เจ็บปวดมากๆ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ มองว่าเขายังคิดถึงคุณนะคะ นะ เขายังคิดถึงสิ่งเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ คนที่เคยถอยห่างจากเขาไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีความโดดเด่นในตัวเองนะคะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ พลังงานของชาวราศีกุม ชาวราศีเมษนะคะ ชาวต่างชาติได้ เจ้าของธุรกิจ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองได้นะคะ เขาคิดถึงช่วงวันเวลาดีๆที่คุณเคยมีความสุขร่วมกันนะคะ เขากลับมาเยียวยาตัวเองเหมือนกันนะ คนคนนี้ อีโก้สูงฟอร์มเยอะนะ โอ้โห พลังงานไพ่ King of Swords กับ Emperor เนี่ย โอ้โห แบบว่า นิ่งเก่งนะคะ ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกใดๆ ทั้งๆที่ข้างใน โอ้โห เป็นแต่ไพ่ดาบนะ 10 ดาบ 8 ดาบ 5 ดาบ เขาเจ็บปวดมากเลยนะ แต่เขาไม่แสดงออกนะคะ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึก ในเวลานี้เขาเฝ้าดูเฝ้ามองคุณอยู่นะ ส่องคุณนะคะ มองว่า เอ๊ะ คุณจะไม่ติดต่อเขาแล้วจริงๆหรอ หรือว่าเขารู้สึกว่า คุณเนี่ย มีคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณดูดีดูมีเสน่ห์ คุณดูเลอค่า คุณเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมนะคะในสายตาเขาอะ พลังงานชาวธาตุลมธาตุดินขึ้นมานะคะพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ คือตอนนี้เขา กลับมามองมาดูคุณ เหมือนเขามองคุณผิดไปนะ ตอนนี้เขามองคุณเป็นควีนเหรียญนะแต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขามองยังไง เขาอาจจะมองว่า เราไม่ใช่ควีนเหรียญก็ได้นะคะที่ผ่านมานะ ในเวลานี้คือเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนเก่ง มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นเนาะ มีการรอคอยนะคะ มีการเฝ้าดูเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆนะคะ คนคนนี้นะ เหมือนมีความคิดถึงคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรคะที่มีกับคุณ อุ๊ย เขาเจ็บปวดนะ เหมือนเขาอยากพูดอะไรกับคุณหรือเปล่าที่ยังไม่ได้พูดนะคะ มีความรู้สึกค้างคาใจ แล้วก็เจ็บปวด หัวใจมากๆในเวลานี้เป็นอารมณ์ของคนอกหักนะคะ ควีนถือกระทานะ คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ วางตัวดี หน้าที่การงานดี เป็นคนที่แบบ เข้าสังคมเป็นนะคะ อยากติดต่อคุณมานะ นกมองว่าคนคนนี้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ขอขยายไพ่3ดาบหน่อย อุ๊ย ยังหวงแหนคุณนะคะ แล้วก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะ ชัดเจนเลยว่าคนคนนี้เขายังเจ็บกับคุณมากๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่าคุณมี แรงดึงดูดกับเขาสูงมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวมังกรได้ เป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่10เหรียญนะคะ คิดถึงคุณอย่างมากมาย อยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ พลังงานของการที่อยากที่จะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะให้โชคชะตานะคะ เข้าข้างเขาให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง มาดูซิเขาจะทำยังไงนะคะ สิ่งที่เขาจะทำ เสียดายคุณมากเลยอะ เขาน่าจะมองคุณผิดไป เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นเหมือนคนอื่นๆนะ แต่จริงๆไม่นะคะ คุณเป็นคนที่ ยืนหยัดนะคะ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงเสียใจนะคะ รู้สึกผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เสียดายคุณไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ นึกขึ้นได้ก็อยากที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอยากที่จะแบบครอบครองคุณอะไรอย่างเงี้ยสองถ้วยอะรักนะคะจะกลับมาง้อคุณนะคนคนนี้ เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ หนึ่งดาบอยากเคลียร์ใจนะคะ เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ10ไม้ เขาอยากทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อให้คุณและเขาเนี่ย ได้กลับมา คืนดีกัน เหมือนเขาเตรียมพร้อมที่จะเข้าหาคุณนะคะเขาอาจจะดูสถานการณ์สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีการสืบการส่องคุณมีความไม่กล้าอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะเดี๋ยวมาดูซิแล้ว ยังไงคะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงคะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากมีการ take action นะคะ เขาจะ take action อะไรหรือ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ The Moon 5ถ้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เกิดการไปคิดไปทบทวนแล้วนะคะ นะ เขาได้ทบทวนแล้วก็ได้สำนึกผิดกับคุณแล้วว่าในเวลาเนี้ย แล้วก็เหมือนตัวคุณน่ะอาจจะปิดกั้นเขาด้วยนะคะเพราะว่า ตัวเราเองอะไม่ไว้ใจเขาอะขึ้นไพ่ The Moon เรากลัวนะคะเราระแวงเรากลัวว่าเขาเข้ามาแล้วเขาจะไม่จริงใจกับเราอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็จะมีการทุ่มเทแล้วก็ พิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะอยากทำให้คุณแบบ ภาคภูมิใจในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไพ่8ไม้อะนกมองว่าเขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขามีความรู้สึก หึงหวงคุณนะคะแล้วก็คุณ ดึงดูดเขามาก คุณดึงดูดเขามากๆเนี่ยเขาอาจจะหลงใหลในเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งในเรื่องของร่างกายคุณได้ด้วยนะหรือว่าคือคนคนนี้ ไพ่เดวิลอะเป็นอารมณ์ของความ อารมณ์แบบดิบๆได้นะเป็นในลักษณะที่เขาไม่สามารถที่จะต้านทานอารมณ์ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้อะคือเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละนะคะแรงดึงดูดสูงนะคะแล้วความรู้สึกของเขามันมากมายเกินต้านนะคะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะเขานิ่งนอนใจอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าความรู้สึกของเขาข้างในอะ เหมือนมันจะแบบ คุมไม่อยู่แล้วอะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะเนี่ย คุณน่าหลงใหลคุณ มีเสน่ห์น่าค้นหาสำหรับเขานะคะ ยิ่งเวลานี้ถ้าเกิดคุณไม่สนใจเขาเลยคุณเงียบนิ่งเขายิ่งแบบ อยากที่จะ เข้าหาคุณนะคะเนี่ยเขาจะติดต่อคุณมาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ เขากลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆแล้วแหละนะคะในครั้งนี้นะ กลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วเขาก็จะเกิดการสูญเสียแบบแท้จริงนะคะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกไม่มั่นใจ เขามีความรู้สึกกลัวเกิดขึ้นในใจเขานะคะ ก็เลยทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยได้อีกต่อไปเหมือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่นกเห็นก็คือเขาจะเข้าหาคุณติดต่อคุณมาเพื่อที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย เป็นพลังงานของความรู้สึก ที่เขา อยากที่จะมามอบให้คุณมาบอกคุณบอกรักคุณหรืออะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของความรู้สึก ที่มากมายเหลือเกินนะคะ ที่มันอยู่ในใจเขาอะเขาอยากบอกคุณนะคะ ก็มองว่าเขาจะติดต่อคุณมานะ คนคนนี้นะคะ ขอดูว่า ไพ่อยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆคลิปนี้นะ มีชาวธาตุน้ำธาตุไฟเนาะธาตุลมขึ้นมาแทบจะทุกธาตุนะคะ คุณทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจสูญเสีย เหมือนชีวิตเขาอะ เป็นคนที่มั่นใจมาตลอดจริงๆนะคะ คนคนนี้ดูสิ แต่ตอนนี้ความรู้สึกของเขาอยู่ไม่ไหวแล้วอะอะไรที่มันอัดอั้นในใจเขามันกำลังจะ ระเบิดออกมานะ คือเขาไม่สามารถที่จะแบบหยุดความรู้สึกของตัวเองได้อีกแล้ว เขาไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณได้อีกแล้วเนี่ยกำลังที่จะแบบ เข้าหาคุณนะคะ ยังไงก็คือ พร้อมมากแล้วที่จะเข้าหาคุณอยากจะเคลียร์ใจกับคุณนะคะไพ่บอกว่ายังไงเขาก็ มาแน่นอนนะคะเนี่ยอาจจะเป็นการเดินทางมาเจอคุณได้ด้วยนะคะพลังงานของชาวต่างชาติคนไกลคนในเครื่องแบบนะคะคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ เป็นนักเดินทางเป็นสายสุขภาพเป็นคนที่ชอบความเร็วได้นะ วิศวกรก็ได้นะคะคนคนนี้มาดูข้อความเพิ่มเติมนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณกันหน่อยนะ ข้อความ เนี่ยเขาอยากเจอคุณจริงๆนะอยากพบอยากสบตากับเธออีกครั้งมันดีต่อใจฉันมากจริงๆนะคะ เจ็บทุกครั้งนะคะ I'm sorry นะเขาน่าจะ รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกผิดแล้วอะไรเงี้ย อย่าโกรธได้ไหมนะคะฉันพร้อมจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นเขามาเนี่ยเขา พร้อมมากๆนะไพ่ The Chariot พร้อมที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ฉันพร้อมที่จะดูแลและถนอมหัวใจของเธอเห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเธอคือเนื้อคู่ของฉันรู้ตัวไหม เธอยังรักและคิดถึงฉันไหมนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหัวใจของฉันยังเป็นของเธอเสมอ เธอคือเจ้าของหัวใจ ฉันไม่คิดว่าฉันจะตกหลุมรักเธอได้เร็วขนาดนี้ เธอเป็นของฉันนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ